สวัสดีครับ ทวีครับ มื้อนี้อากาศดีนะครับ ผมเลยตัดไม้ใส่เตานะครับ ไปไปเบิ่งกันครับ ครับเพื่อนๆมื้อนี้สิพามาเบิ่งประสิทธิภาพของเหล็กจับท่อแกนกลางนะครับ เป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับ ที่ว่าเฮ็ดขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายในการจัดเรียงไม้นะครับ เป็นเหล็กยึดท่อแกนกลางนะครับบ่ให้มันเอ็นไปไสนะครับ แล้วก็ผมก็มาชี้แจงในเรื่องว่าคุณประโยชน์ของเขามันมีพิเศษแบบใดนะครับนะครับ เนี่ยยังยังเห็นในภาพนะครับ เพราะว่าผมใส่เหล็กท่อแกนกลางนะครับ ผมก็เลี้ยงไม้ได้สบายใจครับ ท่อนี่ก็สิบ่เอ็นไปไสครับอยู่นิ่งๆแบบนี้เลยครับนี่นะครับ ผมก็สิต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มฟืนไปเรื่อยๆนะครับ อันดับแรกก็เอาฟืนน้อยใส่ก่อนนะครับ ผมเลือกไม้ชนิดนี้นะครับ เพราะว่ามันมีมานะครับ ผมก็เลยเอามาไว้ข้างล่างหมู่ครับ อันนี้เขาก็รู้กันแล้วเนาะว่าต้องเอาไม้น้อยใส่ข้างล่างนะครับ เนี่ย เห็นบ่ผมก็เลี้ยงมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าท่อแกนกลางก็อยู่อยู่ซื่อๆแบบนี้แหละครับบ่บ่ได้เอ็นไปไสครับบ่ได้ต้องเอาฝาถังมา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 ทาบนะครับ ที่นี่ผมจะมาชี้แจงประสิทธิภาพนะครับ เนี่ยเห็นบ่ผมเอาค้อนทุบนะครับนี่ค้อนทุบไม้ที่ว่าเฮาสิเผานะครับ อัดไปเลยครับ อัดให้แน่นๆแบบนี้ครับบ่ต้องย่านถังหงิกงอไปใส่นะครับ หรือว่าทะลุนะครับ เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ว่าเพื่อนๆมีนั่นก็แข็งแรงทนทานนะครับบ่ต้องห่วงว่ามันสิบุบสลายไปใส่นะครับ อัดลงไปเลยครับไม้นะครับ เนี่ยครับ ผมสิอัดไม้แบบนี้แหละครับ อัดแน่นๆเพราะว่าเฮาเสียเวลาในตรงนี้พิถีพิถันเพราะว่าหยังติเพราะว่าพอเฮาเปิดถ่านมาเฮาก็สบายใจครับ มันได้ถ่านหลายครับ ผมจะเน้นการเลี้ยงไม้นะครับ เพราะว่าการเผาถ่านนี่มันเมื่อย มันเมื่อยอยู่ตรงที่ว่าเฮาเผานะครับบ่แม่นว่าเมื่อยตรงเลี้ยงไม้นะครับ เมื่อยตรงที่ว่าเฮาเผาแล้วที่นี่เวลาเฮาเปิดถ่านออกมาน่ะ มันก็สิภูมิใจนะครับ ที่ว่าผมสิเน้นตรงนี้ ผมก็เลยได้คิดประดิษฐ์อุปกรณ์ขึ้นมานะครับนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่เฮาสิตอกไม้ลงไปแน่นกิ่งๆไงท่อแกนกลางก็อยู่แบบนี้แหละครับ เนี่ยอยู่แบบนี้เลยครับ ต่อมาผมก็สิใส่ไม้ใหญ่ครับ ผมเป็นคนที่ว่า ขี้คร้านผ่านะครับเพราะว่า มันไม้ผมมันมีแต่ตานะครับผมก็เลยผ่ายาก ผมก็เลยตัดเป็นท่อนๆไปเลยครับ เพราะว่า มันเหนียวครับไม้มีแต่ไม้มะขามนะครับผมเอามาเผาแล้วก็มีแต่ท่อนใหญ่ๆนะครับ เลี้ยงมากอะ รองลงมาเนี่ยก็หน่อยเนี่ยจักหน่อยนะครับสั้นบนสุดก็สิใหญ่นะครับ เนี่ย ผมพยายามบ่ตัดต่อคลิปนะครับเพราะว่าที่ให้เพื่อนๆเบิ่งไปนำว่าวิธีการเลี้ยงไม้ของผมมันก็เฮ็ดแบบนี้นะครับ ไหม้เบิดครับ เผาจั่งใดก็ไหม้เบิดครับ บ่บ่ต้องย้านว่าบ่ไหม้นะครับ เนี่ยเลี้ยงไปแบบนี้แหละครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆ นะครับถ้าเพื่อนๆเลี้ยงแบบใดบอกคอมเมนต์มาก็ได้ครับแนะนำมาลางเทื่อก็ มีประสบการณ์คือกันครับมาแลกเปลี่ยนกันครับ แต่ว่าผมบ่ค่อยได้ผ่านะครับตั้งแต่ เผาเผาถ่านมานี่บ่บ่เคยผ่าไม้จักเทื่อนะครับ มีแต่ใส่เป็นท่อนๆแบบนี้เลยครับ ผมว่าเวลาเรา ได้ถ่านน่ะมันเป็นแท่งๆดีนะครับผมผมมักจั่งซั้น นะครับ เนี่ย นะครับเลี้ยงไปแบบนี้แหละครับไปเรื่อยๆนะครับนี่เห็นบ่ท่อแกนกลางเฮาก็อยู่แบบนั้นแหละครับนี่ นะครับบ่บ่มีไปไสครับแล้วก็บ่แม่นว่าสิเกะกะนะครับ มันมันมีช่องว่างของเฮาให้เลี้ยงอยู่ครับเพื่อนๆนำไปเฮ็ดเด้อครับถ้าเห็นเนี่ยเห็นผมมาแสดงประสิทธิภาพของเขาให้เบิ่งนะครับ เหล็กจับท่อแกนกลางครับ นะแต่ก่อนนี่บ่ได้แล้วครับเพราะว่าเฮาเอาขี้ตมเนาะยานท่อแกนกลางบ่ครับดินเหนียวนะ ต้องน้อยก็บ่ได้ล้มครับ พอล้มเฮาก็ระมัดระวังแล้วบัดนี้ ใส่ฟืนลงไปก็ได้ใส่น้อยครับแต่นี่ที่นี่โอ้ยยัดลงไปเลยครับนะ บ่ต้องห่วงครับ สิยัดหลายปานใด แน่นจริงๆนะผมยัดแน่นเลยนะครับไม้ เนี่ย เบิ่งเลยครับผมพยายามบ่ตัดหรอก อยากให้เพื่อนๆเบิ่งไปนำว่าเออผมเลี้ยงฟืนแบบนี้เด้อครับไม้ ลางเทื่อก็สิได้เอาไปปรับเฮ็ดกันครับ เนี่ย คอยเบิ่งเด้อเตานี้สิได้ ถ่านหลายบ่ นะครับมาลุ้นกันเดี๋ยวผมสิเผาให้เบิ่งนะครับ เนี่ย เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเนี่ยผม นะเห็นบ่ มองได้ที่ว่าเฮามันมีช่องว่างบ่ล่ะครับเฮาก็หาไม้เศษน้อยๆยัดลงไปครับเนี่ยแบบนี้ผมผมสิบ่ให้ว่างเลยครับ พยายามหาให้ได้มา เตรียมไม้ไว้เลยว่าอย่าอย่าให้มันว่างครับอันพวกนี้ก็เป็นถ่านคือกันครับที่ผมเสียบลงไปนี่บ่แม่นว่าเป็นขี้เถ้านะครับเพราะว่าเตาเฮา รุ่นนี้นะแบบนี้นะมีประสิทธิภาพดีครับนี่ แม้กระทั่งเศษใบไม้ยังเป็นเป็นถ่านเลยครับ บ่ต้องย้านครับว่าเป็นขี้เถ้า ได้ถ่านเบิดครับนี่ ครับ เนี่ยเห็นบ่ ผมสิอัดไปแบบนี้เลยนี่ครับ ดีใจหลายครับท่อแกนกลางเฮาอยู่นิ่งๆเลย เนี่ยครับประสิทธิภาพเขาแน่น บ่มีโยกบ่มีเยกครับ อัดลงไป ให้เพื่อนๆเฮ็ดนำเด้อครับเอาไปประดิษฐ์แล้วก็เอามานี่ละ อัดใส่กันแบบนี้แหละครับถ่านเฮาสิได้หลายนะครับไม้ เวลาเผามา เวลาอันนั้น เฮาเสียเวลาในการเผามันเมื่อยนะครับเอาให้คุ้มครับ ผมสิเน้นแบบนี้นะครับ ถ่านเปิดมานี่โอ้ยถังหนึ่งนี่ บ่ต้องห่วงเลยครับ เกือบพุ่นละโบกลงไปกับประมาณคืบหนึ่งนะครับจังซี่ เนี่ยเห็นบ่ แน่นๆแบบนี้นะครับเห็นบ่ นะครับไม้ก็รุ่นรุ่นกลางเนี่ยจักหน่อยครับถัดจากรุ่นน้อยสุดแล้วก็รุ่นกลางขึ้นมาต่อไปก็เอารุ่นใหญ่ใส่บาดนี้ครับ เนี่ย อันนี้อัดจนตอกบ่ลงแล้วเด้นี่ครับนี่ นะครับ บ่มีตอกลงแล้วครับ อัดลงไปแบบนี้เนี่ยเห็นบ่ ต่อมาผมก็เอาไม้รุ่นใหญ่แล้วใส่บาดนี้ เพราะว่าหลักการของเขาก็ข้างเทิงเนาะฮ้อนที่สุดเนาะ ก็ตามแบบฉบับของ เตาชนิดนี้นะครับที่ที่เพื่อนๆเคยเผามาแล้วก็ที่ทุกคนเคยมีกันนะครับมีประสบการณ์นะครับ เนี่ย ท่อนใหญ่ปานใดก็บ่เกะกะครับเห็นบ่ สำหรับอัน เหล็กจับท่อแกนกลางเฮาครับเห็นบ่ ผมผม ผมมาแสดงให้เบิ่งนะครับเพราะว่าสิได้ให้เพื่อนๆเฮ็ดเฮ็ดนำนะครับว่ามันบ่เกะกะหรอกครับเนี่ย นะครับ มันอันใดบ่เข้าเฮาก็อวยหน้าอวยหลังเอาจนเข้านี่นะครับ เราก็บ่ต้องย้านเห็นบ่ท่อแกนกลางเฮาครับต้องปานใดมันก็บ่ล้มบ่หยังไปเห็นบ่เฮาก็เลี้ยงฟืนได้สำบายเลยเห็นบ่ นะครับแต่ก่อนนี่บ่ได้แล้วครับนี่ต้องแบบนี้เอ็นนะครับนี่ บ่ได้เด้นี่โยกหน้าโยกหลังนี่ก็ไปแล้วครับ แล้วที่นี่เฮาก็เลย ได้ได้ฟืนลงเตาเนี่ยมันมันน้อยครับมันบ่แน่นครับ แต่ถ้าเฮามีอุปกรณ์นี่นะ มันก็สิแน่นขึ้นนะครับเนี่ย ที่ผมมาชี้แจงมื้อนี้นะครับ อันนี้คือ ใช้งานจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับ แล้วก็ฝานี่ปิดสุดท้ายอย่างเดียวเลยครับบ่มีเอามาทาบว่าจังซั่นจังซี่นะครับนี่ ผมบ่ต้องห่วงเลยเรื่องฝาปิด ผมถอดเหล็กออกปั๊บนี่ปิดได้เลยเลยครับนะครับ เนี่ยเห็นบ่ ใส่ลงไปครับหม่องใดว่างใส่ได้ก็ใส่ครับ แซมลงไป นะครับ แซมลงไปให้มันเต็มนะครับ เปิดฐานออกมาก็จะได้โอ้ ผลงานเฮาสุดยอดนะครับ เนี่ยเห็นบ่ อันนี้ผมอัดเต็มที่แล้วนะครับ นี่เห็นบ่ ผมตัดมาให้เบิ่งมันยาวโพดครับ เพราะว่าคลิปยาวหลายก็บ่ดีครับ นี่เห็นบ่ เนี่ย เฮาเอาออกมันบ่ครับนี่ปั๊บ เนี่ยก็สิได้แบบนี้อยู่คือเก่าแล้วครับ บัดนี้ ผมสิเอา ฝาถังมาปิดให้เบิ่งเลยนะครับนี่ เพราะว่าบ่ได้เอาดินเหนียวทาดอกเอามาปิดให้เพื่อนๆเบิ่งครับ ให้เห็นกันชัดๆนะครับเห็นบ่เนี่ยเพื่อนๆก็สิปิดแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นบ่ เนี่ย ตั้งแต่ต้นจน จบพุ่นนะครับนี่บ่ได้ สอดใส่หรือว่าบ่ได้ปรับหยังแต่งหยังนะครับ อยู่นิ่งๆแบบนี้เลยครับ จนขั้นตอนสุดท้ายนะครับขอให้เพื่อนๆไปเฮ็ดนะครับ เนี่ย มันมีประสิทธิภาพจริงครับนี่ใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมสิเอากล้องเบิ่งให้เบิ่งชัดๆนี่เห็นบ่แต่ก่อนนี่บ่ได้เด้ครับนี่ เอียงเปิดเทเลอร์นี่แล้วครับนี่ เห็นบ่อันนี้สนิทเลยเห็นบ่นี่เห็นบ่ครับนี่ เนี่ย เอาไปเฮ็ดกันนะครับ แต่ว่าผมเน้นนะครับ พยายามให้มันแน่นๆนะครับ อย่าให้มันหลวมถ้าหลวมนี่บ่ได้นะครับ แม้กระทั่งเส้นหนึ่งก็บ่ได้นะครับ ต้องให้เป๊ะเลยครับ จนได้เอาค้อนตอกออกเด้อครับ ท่อแกนกลางไอ้เหล็กจับนะครับ เอาให้แน่นๆนะครับ ครับ เป็นจั่งไดครับ เบิ่งกันแล้วนะครับ นั่นแหละครับ ที่ยังที่เห็นนะครับ เอาไปใส่กันครับเฮ็ดเฮ็ดขึ้นมาครับเฮ็ดง่ายๆนะครับ ไถเชื่อมเป็นนี่ง่ายๆครับนะครับ เนี่ย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอสิมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ซอยกดเป็นกำลังใจเนี่ยนะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งด้วยครับ สวัสดีครับ